หอมแล้วนะคะ ทีนี้ก็จะให้เขาเกรียม นิดนึงสุกแล้วนี่ ใช้เวลานิดนึงนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะกันจ้า เกาลักคั่ว ของยายจ๋า เดี๋ยวนางลูกสาวนะคะคุณนางลูกสาว วิ่งมาเมื่อวานคั่วเตาอบ ไอ้หม้อไฟเนาะไร้น้ำมันนะมัน ลูกสาวบอกว่ามันแข็ง แล้วอีกอย่างมันไม่เค็มไม่ใช่ว่าแข็งมันไม่เค็ม เพราะว่าเราโรยเกลือมันไม่ซึมเข้าข้างในเนาะแต่ถ้าทำแบบเนี้ย เขาเลยบอกให้ทำแบบเนี้ยที่แม่เคยทำนะ เอามาแกะกันนะคะ มันจะเดลอกดีไหมมากินด้วยกันจ้าหอมแล้วหอมแล้ว นี่ยายจ๋าจะมาคั่วลูกเกาลัดนะคะที่ผ่าแล้วเนาะ ทุกลูกเราต้องผ่าแฉกก่อน นะ ใส่น้ำนิดๆเพื่ออะไรเอ่ย เพื่อยายจ๋าจะใส่เกลือแล้วมันจะซึมเข้าไปข้างในนะคะ คั่วไฟอ่อนๆจะออกรสชาติเค็มอันนี้สูตรของยายจ๋าเด้อ ไม่ได้เข้าเตาอบนะ เพราะเราไม่มีเตาอบใหญ่เนาะ เราก็จะปล่อยให้เขา อย่างนี้เลย ดูเชื่อมฟักทอง4 ชิ้น หอมหอม พอได้กินภาษายายจ๋านะ ชิ้นใหญ่ ปกติเชื่อมฟักทองพี่ปองเชื่อมให้กิน ปล่อยให้เขาแห้งนะ ต้มน้ำเกลือเค็มๆนิดๆ เราก็จะเริ่มบานขึ้น ฝรั่งบางคนโรงแรมนะคะเม็ดเล็กๆเขาจะใช้ต้มด้วยซ้ำเนาะ ต้มแช่น้ำเกลือก็จะออกเค็มๆอันนี้เราจะใช้น้ำนิดเดียว เพื่อให้เกลือเข้าไปข้างใน แล้วก็จะมาคั่วจ้ามาดูกันนะคะ เม็ดนี้มันไม่ได้ผ่า ข้อสำคัญนะระวังเด็ดขาดนะ ต้องดูให้ดีอย่าพลาดไอ้ที่เม็ดไม่ได้ผ่า เพราะมันจะแตกใส่ตา ต้องปาดเป็นแผลอย่างนี้ อัสซัญญา เก็บมาได้ตะกร้าใหญ่เลยนะคะวันนี้